สาวๆทุกคน ฉันค้นพบอาวุธลับของเน็ตไอเดินดังที่มีเรียวขายาวในการถ่ายภาพแนวสตรีท ก็คือกางเกงขากว้างผ้าไหมน้ำแข็งรุ่นนี้ ออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับสาวๆที่มีช่วงขาหนาขาไม่ตรงซึ่งไม่กล้าโชว์เรียวขาในฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน ฉันสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรและหนัก เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมก็ใส่ได้ ดีไซน์ขากว้างเพื่อความพอดีตัวผ้าเดรป ปกปิดขาที่หนาได้อย่างง่ายดายทำให้ขาดูยาวขึ้นและดูผอมลงกว่า ห้า กิโลกรัม ขอบเอวยังยืดสูงช่วยขจัดไขมันที่เอวและสะโพกได้อย่างน่าอัศจรรย์โดยไม่ทำให้รัดแน่น ทำให้ได้สัดส่วนที่ดูดี ทำจากผ้าไหมน้ำแข็งคุณภาพสูงไม่อับชื้นเมื่อสวมใส่ในฤดูร้อน ห้า สีแมทง่ายสำหรับทำงานหรือช้อปปิ้ง ฉันซื้อหลายตัวแล้วในเวลาโปรโมชั่น รุ่นแฟชั่นหลากสไตล์ กางเกงขากว้างเอวสูง ผ้าเดรปอย่างดีช่วยยืดสัดส่วนของขาได้อย่างสมบูรณ์แบบให้ดูผอมลงให้ดูขาเรียวขายาวขึ้นดูดีใส่สบายได้ทุกรูปร่าง นุ่มสบายผิวสดชื่นและระบายอากาศได้ดีไม่อับไม่อึดอัด ใส่แล้วทำให้ขาดูยาวขึ้นห้ามพลาดนะ โปรโมชั่นเวลาจำกัดกลับเป็นราคาเดิมเมื่อขายหมด